เพื่อนๆคือผมผสมหมูไป5รอบแล้วนะครับ แล้วคลิปมันอัดไม่ติดนะครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการที่ได้กันนะครับ ผมว่าเกลือนะครับ5รอบนี้นะ ผมก็ใช้เป็นน้ำยาเร่งคลอดครับ น้ำยาปรับยีนแล้วก็น้ำยาบำรุงครรภ์นะครับ ใช้เพชรประมาณ400นะครับในการซื้อนะ นี่ครับ ตัวแรกจะเป็นลูกเจี๊ยบนะครับ ส่วนตัวที่2นะครับจะเป็นหมูป่าขี้โมโหนะครับ ส่วนตัวที่3นะครับจะเป็นหมูวัวทองนะครับ นี่ครับคือมันเกลือมากนะครับ ผสมไป5รอบนะ ได้ตัวดีๆมาแค่3ตัวเองนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็เหลือน้ำยา อย่างละ2ขวดนะครับ แล้วก็น้ำยาปรับยีน4ขวดนะ โอเค เดี๋ยวผมก็มาผสมให้ดูแล้วกันนะ คือเสียดายมากนะครับที่อัดไม่ติดนะ ใช้เป็นพ่อพันธุ์ยูนิคอร์นเหมือนเดิมนะครับ นี่ครับก็ผสมไปเลยนะครับ โอเค มารอบนี้ผมจะอัดเป็นน้ำยาปรับยีนก่อนนะครับ ตามด้วยน้ำยาบำรุงครรภ์นะ แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาเร่งคลอดระดับสูงเลยนะครับ รอบนี้นะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้เป็นตัวอะไร ตัวแรกนะครับได้เป็นหมูหูช้างครับ ตัวนี้ไม่ได้เจอนานแล้วนะครับ ดูตัวที่2กันนะครับ ตัวที่2เป็นหมูปีเตอร์แพนนะครับ โอเค ผมขอขายแล้วกันนะครับ เกลือนะครับ รอบนี้นะ อ่ะให้น้องกินอาหารก่อนนะครับ เดี๋ยวมาดูการผสมรอบที่2กันนะครับ การผสมรอบที่2นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ใช้เป็นพ่อพันธุ์หมูยูนิคอร์นนะครับ โอเค ก็ผสมพันธุ์กันเลยนะ พอผสมพันธุ์เสร็จนะครับ รอบนี้นะครับ ผมจะใช้เป็นน้ำยาบำรุงครรภ์ก่อนนะครับ โอเค แล้วก็ให้น้องหมูกินอาหารไปครับ ตามด้วยน้ำยาปรับยีน X นะครับ โอเค แล้วต่อด้วยให้น้องหมูอาบน้ำนะครับ แล้วก็ใช้น้ำยาเร่งคลอดระดับสูงเลยนะครับ เดี๋ยวมาลุ้นกันนะครับว่าได้ตัวอะไรนะ โอเค ตัวแรกได้เป็นหมูยูนิคอร์นนะ <laughs> ผสมยูนิคอร์นได้ยูนิคอร์น ตัวที่2ได้เป็นหมูตัวอะไร ได้เป็นหมูชมพูน่ารักนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับการผสมนะครับ คือผสม7รอบนะ เกลือมากเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วก็5รอบแรกนะครับ คือผมอัดคลิปไม่ติดนะครับ โคตรเสียดายเลยนะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ